โปรแกรมสั่งจิต บอกตัวเองทุกวัน ฉันดีพอและคู่ควร เป็น affirmation นะครับสำหรับฟังตอนเช้าหรือก่อนนอนก็ได้ ฟังต่อเนื่องอย่างน้อย 21 วัน เชื่อมั่นในคำยืนยันนี้ และลงมือทำให้ดีที่สุด วันนี้ฉันตัดสินใจทำงานตามความฝัน วันนี้ฉันตัดสินใจทำงานตามเป้าหมายของฉัน ฉันใช้ชีวิตกับ passion ของฉัน ฉันเลือกทำในสิ่งที่ฉันรัก ฉันเลือกทำในสิ่งที่ยกระดับจิตใจของฉัน ฉันรักตัวเอง ฉันรักชีวิตของฉัน ฉันเป็นคนสำคัญ ฉันคู่ควรกับความรักดีๆ ฉันคู่ควรกับงานดีๆ ฉันคู่ควรกับเงินก้อนใหญ่ ฉันดีพอและคู่ควรที่จะประสบความสำเร็จ ฉันดีพอและคู่ควรที่จะเติบโตอย่างยิ่งใหญ่ ฉันสมควรได้รับการเอาใจใส่ ฉันเป็นที่รัก ฉันเป็นที่รักของตัวเอง ฉันมั่นใจในตัวเอง ฉันเชื่อและศรัทธาความคิดของตัวเอง ฉันเลือกเชื่อความเชื่อที่สนับสนุนฉันเท่านั้น บางสิ่งที่ฉันเลือกและเชื่อแล้ว จักรวาลจะดึงดูดเข้ามาเองในชีวิต ทุกอย่างมันดูใช่มากสำหรับจิตวิญญาณของฉัน ฉันเชื่อมั่นในสัญชาตญาณของฉัน ไม่ว่าอะไรก็ตามที่ฉันอยากได้ ฉันดีพอและคู่ควรเสมอ ฉันเชื่อมั่นในตัวเอง ฉันตอบรับความมั่นใจจากตัวเองเสมอ ฉันจะไม่หลงทางไปกับความแคลงใจ ฉันจะไม่หลงทางไปกับความสงสัย ช่วงเวลาที่ดีที่สุดก็คือ ฉันบอกว่าตัวเองดีพอและคู่ควร ฉันดีพอและคู่ควรกับเงินมหาศาล ฉันดีพอและคู่ควรกับความสำเร็จที่ก้าวหน้า ฉันเชื่อมั่นในตัวเอง จิตใต้สำนึกชี้นำฉันเสมอ ฉันเชื่อมั่นในสัญชาตญาณ ไม่ว่าอะไรก็ตามที่ฉันอยากได้ ฉันดีพอและคู่ควร ฉันดีพอและคู่ควร ฉันเป็นคนที่ยอดเยี่ยม ฉันเป็นคนเก่ง ฉันมีศักยภาพ ฉันพร้อมเรียนรู้และพัฒนาตัวเองเสมอ ฉันมีวินัยและรับผิดชอบ ฉันคู่ควรแล้วกับสิ่งดีๆในชีวิต ฉันสมควรได้รับการปรบมือ ฉันดีพอสำหรับทุกสิ่งที่ดีๆและเป็นเลิศในโลกใบนี้ ฉันชื่นชมและให้ตัวเองประสบความสำเร็จ ฉันชื่นชมและบอกว่าตัวเองยอดเยี่ยม ฉันชื่นชมและบอกตัวเองว่าฉันดีพอและคู่ควร ฉันรักตัวเอง ฉันศรัทธาในตัวเอง ฉันเข้าใจตัวเองที่สุดว่าฉันต้องการอะไร ฉันรักตัวเองก่อนที่จะรักใคร จากนั้นฉันก็เป็นผู้ให้ที่ยอดเยี่ยม ฉันดีพอที่จะได้รับความรักที่ดีที่สุด ฉันดีพอที่จะได้รับความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต ฉันดีพอที่จะได้รับโอกาสดีๆในชีวิต ฉันเป็นคนที่สุดยอด ฉันชื่นชมและให้ตัวเองเนี่ยเป็นต้นแบบกับตัวเอง ฉันเข้าใจจิตใจตัวเอง ฉันรู้ว่าตัวเองต้องการอะไร ไม่ว่าอะไรที่ฉันปรารถนา ฉันดีพอและคู่ควร ฉันดีพอเพราะฉันบอกว่าฉันดีพอ ฉันคู่ควรเพราะฉันบอกว่าฉันคู่ควร และมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ เพราะฉันดีพอและคู่ควรกับความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ฉันเชื่อใจตัวเอง ขอบคุณ ขอบคุณ วันนี้ฉันตัดสินใจทำงานตามความฝัน วันนี้ฉันตัดสินใจทำงานตามเป้าหมายของฉัน ฉันใช้ชีวิตกับ passion ของฉัน ฉันเลือกทำในสิ่งที่ฉันรัก ฉันเลือกทำในสิ่งที่ยกระดับจิตใจของฉัน ฉันรักตัวเอง ฉันรักชีวิตของฉัน ฉันเป็นคนสำคัญ ฉันคู่ควรกับความรักดีๆ ฉันคู่ควรกับงานดีๆ ฉันคู่ควรกับเงินก้อนใหญ่ ฉันดีพอและคู่ควรที่จะประสบความสำเร็จ ฉันดีพอและคู่ควรที่จะเติบโตอย่างยิ่งใหญ่ ฉันสมควรได้รับการเอาใจใส่ ฉันเป็นที่รัก ฉันเป็นที่รักของตัวเอง ฉันมั่นใจในตัวเอง ฉันเชื่อและศรัทธาความคิดของตัวเอง ฉันเลือกเชื่อความเชื่อที่สนับสนุนฉันเท่านั้น บางสิ่งที่ฉันเลือกและเชื่อแล้ว จักรวาลจะดึงดูดเข้ามาเองในชีวิต ทุกอย่างมันดูใช่มากสำหรับจิตวิญญาณของฉัน ฉันเชื่อมั่นในสัญชาตญาณของฉัน ไม่ว่าอะไรก็ตามที่ฉันอยากได้ ฉันดีพอและคู่ควรเสมอ ฉันเชื่อมั่นในตัวเอง ฉันตอบรับความมั่นใจจากตัวเองเสมอ ฉันจะไม่หลงทางไปกับความแคลงใจ ฉันจะไม่หลงทางไปกับความสงสัย ช่วงเวลาที่ดีที่สุดก็คือ ฉันบอกว่าตัวเองดีพอและคู่ควร ฉันดีพอและคู่ควรกับเงินมหาศาล ฉันดีพอและคู่ควรกับความสำเร็จที่ก้าวหน้า ฉันเชื่อมั่นในตัวเอง จิตใต้สำนึกชี้นำฉันเสมอ ฉันเชื่อมั่นในสัญชาตญาณ ไม่ว่าอะไรก็ตามที่ฉันอยากได้ ฉันดีพอและคู่ควร ฉันดีพอและคู่ควร ฉันเป็นคนที่ยอดเยี่ยม ฉันเป็นคนเก่ง ฉันมีศักยภาพ ฉันพร้อมเรียนรู้และพัฒนาตัวเองเสมอ ฉันมีวินัยและรับผิดชอบ ฉันคู่ควรแล้วกับสิ่งดีๆในชีวิต ฉันสมควรได้รับการปรบมือ ฉันดีพอสำหรับทุกสิ่งที่ดีๆและเป็นเลิศในโลกใบนี้ ฉันชื่นชมและให้ตัวเองประสบความสำเร็จ ฉันชื่นชมและบอกว่าตัวเองยอดเยี่ยม ฉันชื่นชมและบอกตัวเองว่าฉันดีพอและคู่ควร ฉันรักตัวเอง ฉันศรัทธาในตัวเอง ฉันเข้าใจตัวเองที่สุดว่าฉันต้องการอะไร ฉันรักตัวเองก่อนที่จะรักใคร จากนั้นฉันก็เป็นผู้ให้ที่ยอดเยี่ยม ฉันดีพอที่จะได้รับความรักที่ดีที่สุด ฉันดีพอที่จะได้รับความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต ฉันดีพอที่จะได้รับโอกาสดีๆในชีวิต ฉันเป็นคนที่สุดยอด ฉันชื่นชมและให้ตัวเองเนี่ยเป็นต้นแบบกับตัวเอง ฉันเข้าใจจิตใจตัวเอง ฉันรู้ว่าตัวเองต้องการอะไร ไม่ว่าอะไรที่ฉันปรารถนา ฉันดีพอและคู่ควร ฉันดีพอเพราะฉันบอกว่าฉันดีพอ ฉันคู่ควรเพราะฉันบอกว่าฉันคู่ควร และมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ เพราะฉันดีพอและคู่ควรกับความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ฉันเชื่อใจตัวเอง ขอบคุณ ขอบคุณ วันนี้ฉันตัดสินใจทำงานตามความฝัน วันนี้ฉันตัดสินใจทำงานตามเป้าหมายของฉัน ฉันใช้ชีวิตกับ passion ของฉัน ฉันเลือกทำในสิ่งที่ฉันรัก ฉันเลือกทำในสิ่งที่ยกระดับจิตใจของฉัน ฉันรักตัวเอง ฉันรักชีวิตของฉัน ฉันเป็นคนสำคัญ ฉันคู่ควรกับความรักดีๆ ฉันคู่ควรกับงานดีๆ ฉันคู่ควรกับเงินก้อนใหญ่ ฉันดีพอและคู่ควรที่จะประสบความสำเร็จ ฉันดีพอและคู่ควรที่จะเติบโตอย่างยิ่งใหญ่ ฉันสมควรได้รับการเอาใจใส่ ฉันเป็นที่รัก ฉันเป็นที่รักของตัวเอง ฉันมั่นใจในตัวเอง ฉันเชื่อและศรัทธาความคิดของตัวเอง ฉันเลือกเชื่อความเชื่อที่สนับสนุนฉันเท่านั้น บางสิ่งที่ฉันเลือกและเชื่อแล้ว จักรวาลจะดึงดูดเข้ามาเองในชีวิต ทุกอย่างมันดูใช่มากสำหรับจิตวิญญาณของฉัน ฉันเชื่อมั่นในสัญชาตญาณของฉัน ไม่ว่าอะไรก็ตามที่ฉันอยากได้ ฉันดีพอและคู่ควรเสมอ ฉันเชื่อมั่นในตัวเอง ฉันตอบรับความมั่นใจจากตัวเองเสมอ ฉันจะไม่หลงทางไปกับความแคลงใจ ฉันจะไม่หลงทางไปกับความสงสัย ช่วงเวลาที่ดีที่สุดก็คือ ฉันบอกว่าตัวเองดีพอและคู่ควร ฉันดีพอและคู่ควรกับเงินมหาศาล ฉันดีพอและคู่ควรกับความสำเร็จที่ก้าวหน้า ฉันเชื่อมั่นในตัวเอง จิตใต้สำนึกชี้นำฉันเสมอ ฉันเชื่อมั่นในสัญชาตญาณ ไม่ว่าอะไรก็ตามที่ฉันอยากได้ ฉันดีพอและคู่ควร ฉันดีพอและคู่ควร ฉันเป็นคนที่ยอดเยี่ยม ฉันเป็นคนเก่ง ฉันมีศักยภาพ ฉันพร้อมเรียนรู้และพัฒนาตัวเองเสมอ ฉันมีวินัยและรับผิดชอบ ฉันคู่ควรแล้วกับสิ่งดีๆในชีวิต ฉันสมควรได้รับการปรบมือ ฉันดีพอสำหรับทุกสิ่งที่ดีๆและเป็นเลิศในโลกใบนี้ ฉันชื่นชมและให้ตัวเองประสบความสำเร็จ ฉันชื่นชมและบอกว่าตัวเองยอดเยี่ยม ฉันชื่นชมและบอกตัวเองว่าฉันดีพอและคู่ควร ฉันรักตัวเอง ฉันศรัทธาในตัวเอง ฉันเข้าใจตัวเองที่สุดว่าฉันต้องการอะไร ฉันรักตัวเองก่อนที่จะรักใคร จากนั้นฉันก็เป็นผู้ให้ที่ยอดเยี่ยม ฉันดีพอที่จะได้รับความรักที่ดีที่สุด ฉันดีพอที่จะได้รับความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต ฉันดีพอที่จะได้รับโอกาสดีๆในชีวิต ฉันเป็นคนที่สุดยอด ฉันชื่นชมและให้ตัวเองเนี่ยเป็นต้นแบบกับตัวเอง ฉันเข้าใจจิตใจตัวเอง ฉันรู้ว่าตัวเองต้องการอะไร ไม่ว่าอะไรที่ฉันปรารถนา ฉันดีพอและคู่ควร ฉันดีพอเพราะฉันบอกว่าฉันดีพอ ฉันคู่ควรเพราะฉันบอกว่าฉันคู่ควร และมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ เพราะฉันดีพอและคู่ควรกับความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ฉันเชื่อใจตัวเอง ขอบคุณ ขอบคุณ